สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาแกงหน่อไม้นะครับ เอาไม้จากกอเลย สดๆ หน่อไม้น้อยครับ หน่อไม้น้อย หน่อไม้สังไพร เบิดแล้ว ได้ส่ำนี้ก็เอา ได้สี่หน่อ ได้มาสี่หน่อ เดี๋ยวสิแกงหน่อไม้สู่กิน นี่พี่น้องเบิ่งเด้อว่านี่มันสิขมบ่ นี่ผมบ่ได้ตั๋วเด้อนี่ ชิมเบิ่งก่อน ผมมีขมนิดๆ ครับ ขมนิดๆ ขมนิดหน่อย ก็ถือว่าแซ่บนะครับ บ่ถือว่าขมหลายกินบ่ได้เนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ สวัสดีครับ